คาถาสวดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง Iti sugato arahaṃ buddho namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมะ devā khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมะ devā khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมะ devā khamāmihaṃ. ตั้งนะโมสามจบแล้ว ภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Devatānaṃ piyasutvā mahālābho pasiddhilābhā pasannacitā sītā sotthī bhavantu me. ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของบ้าน เจ้าของเรือน เจ้าของบ้าน เจ้าของเรือน กล่าวบ้านเลขที่ที่อาศัยอยู่ปัจจุบัน วันนี้เป็นวันดีของข้าพเจ้า กล่าวชื่อและนามสกุล ได้นำเครื่องสักการะมาตั้งถวาย เพื่อขอขมา หากมีสิ่งใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดไป ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อท่าน จงโปรดงดโทษ เว้นโทษ และอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด และจงเปิดทรัพย์ให้ได้มีโชคมีลาภตลอดทั้งวันนี้ ข้าพเจ้าขอได้รับข่าวดี ค้าขายร่ำรวยตลอดทั้งวันนี้ด้วยเทอญ